โอ้สบายดีกันทุกคนกันเด้อวันนี้อยู่กันใน Map The Hotel The Hotel นะฮะ Map เนื้อเรื่องอีกอันของสายแคมปิ้งซึ่งข้อยก็กลับมาเล่นใหม่ข้อยเคยเล่นไปแล้วเมื่อช่วงสามปีก่อนแล้วก็ลืมเลยว่าให้เฮ็ดหยังเคยเล่นกับหมู่ตอนอยู่โรงเรียนตอนอยู่นั่นอยู่แล้วก็บ่รู้ว่าเล่นจั่งใดให้เลือกว่ะเดี๋ยวดิสี่ศูนย์สาม Allow Max ห้องหนึ่งจุได้สองคนนะฮะสี่ข้างหน้าคือสั้นนะอืมสี่ศูนย์บ่แม่นนี่เด้ห้องข้อยโอ้ Hi ไงเพื่อนเดี๋ยวชิปล็อกเปิดได้บ่เนี่ย <laughs> เปิดได้ เดี๋ยว นี่เหรอวะ นี่ที่ตัวเนื้อเรื่องเป็นหลักนะบ่ได้เน้นอันนั้นแวนซึ่งแบบนี้ข้อยมาเล่นแต่คนเดียวนะบ่ได้เอาคนลุกคนในทีมมานำนะฮะจากคลิปก่อนแม่งผู้ติดตามเพิ่มมาอีกสามนะฮะก็ถือว่าดีอยู่ มันก็ถือว่าเฮ็ดให้ข้อยรู้สึกกับภูมิใจแล้วก็อันนั้นหลายขึ้นนะฮะเฮ็ดคลิปบ่อยขึ้นข้อยสิพยายามเลยว่าสิเฮ็ดให้มันเฮ็ดได้ทุกมื้อนะหรือว่าเฮ็ดได้สักบ่เฮ็ดมื้อหนึ่งหรือเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดเลยอะเพราะว่าบางเทื่อเวลาข้อยมันก็บ่ค่อยพอแต่สิได้พอแต่ตอนเช้าอะตอนเช้ามีเวลาหน่อยเดียวหนึ่งอันนี้คือข้อยยังบ่ทันตื่นเว้ยดิอันนี้คือข้อยหากะตื่น <coughs> อ้อเพลงหายมันอิหยังวะให้นอนวะนี่อืมอ้าวอ๋อคิดว่าคนออกแล้วไปบ่ได้วะมีคนอยู่บ่ในห้องนี้บ่มีอ้อเสียงแจ้งเตือนนะข้อยเคยเล่นมาฮอดบ่นี้แหละแล้วก็บ่แล้วก็ให้ลงไปทางลุ่ม
Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately. Do not use the elevators and stairwells where necessary.
นี่มันเด เดวิดเนี่ย
Attention please. There has been a report of an emergency. Proceed calmly to the nearest exit and Leave the building immediately. Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
คืออันนี้เล่นอยู่ อีก ไอดี หนึ่งนะฮะบ่ได้เล่นไอดีตั้งแคมป์อยู่นั่นนะ อ่า
Attention please. There has been a report of an emergency.
อ้าวเปิด ได้
Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately.
เปิดได้วะนี่
Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
โอ้ my god พวกเราเนี่ยเนี่ย ตายที่ค่อยบอกค่อยอ่านได้นะฮะแต่ค่อยบ่สามารถแปลให้ได้ มีปัญหากับอันนี้เนี่ย เฮ้ย กดแล้วเว้นมีหยังวะ นี่มันเดือนคริสต์มาสเลยนะ อือฮึ อ้าว เอ้ามันเข้าไปได้ไงวะก่อนนี่ สั้นแด อุ้ย โถเหี้ยอีกวะ อ้าว What มีหยังวะ What the โอ้ อิหยังวะเกิดอิหยังขึ้นเมื่อกี้ มาหามันเป็นหยังวะบั๊กวะ อ่า ท่าไปเลย เออคีย์การ์ดเขาจะหายเลย คีย์การ์ดหายคือว่า เออไผมีวะ อืม มุมมืด ก็คงบ่เฮ็ดให้มันสเปกมันแรงหรอกนะ อ้อเดี๋ยววะของแจ้งเตือนที่อยู่บ่เนี่ย อืม ข้อยบ่ได้ตัดคลิปหยังเลยเดะ เชื่อให้ทุกทุกทุกคลิปหั้นแหละ ส่วนใหญ่ก็มีแต่ตัดแบบว่าฉากเป็นฉากสำคัญหั้นแหละ คือฉากแบบว่าเฮ็ดหยังแล้วแล้วแหละ มันบ่แม่นแบบนั้นเดะ จากแคมปิ้งห้องนั้นแม่งก็ถูกทอ ถูกคนเอาแซนด์วิชถูกทรยศ กวนจัด ไผวะ แม่งคือมีครอบครัว Hi there we was just way down to X when you saw return of your room อืม ไอ้คนนี้น่าจะบ่แม่นคนอังกฤษนะพิมพ์แบบนี้ หรืออาจจะพิมพ์เล่นๆก็ได้แบบ มันคือตัวมอนสเตอร์ที่ใหญ่มากๆในโรงแรม ฉันไม่เห็นนะ มันเป็น มันเป็นของเล่นหรือเปล่า พวกเราเป็นครอบครัว ที่มาจากแคมปิ้ง เกิดอะไรขึ้นกับนายพวกเรา Return นี่แปลว่าอย่างวะ กลับไป ห้อง เปลี่ยนแล้วกลับไปในห้องนะวะ อิหยังวะ บ่ได้ฮะ ลูกผู้ชายมันดี อันนี้เป็น ไอ ดี ที่เอาไว้เล่น Funky Friday นะ ใครที่เคยที่ใครที่เคยไปเห็นมาแล้วเนี่ย มันเป็น ไอ ดี เล่น Funky Friday ดีๆเลยล่ะ We need to look คลิปเสียงโป้เลยเนี่ย อ้าว There was a phone in the lobby if we can write to call แล้วอย่างต้องไปลิฟต์นะวะ คือบ่ลงประตูไปวะ บ่ฮู้ตามหมู่ไปแหละ ให้เปิดไว้เรื่อยวะ อ่ะ คนไปใส่หมดวะ อืม What is this? When is your everything? โอ้โห เห็นออบบี้เลย แล้วค่อยอัดคลิปแบบนี้มันก็แลกดีกว่า อ้าว มีอย่างเนี่ย สั้นอย่างว่า I seem to be the scary floor. Careful, this full hall. อ๋อ ฮึบ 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 โอ้ โอ้โห เอาตายเลยเหรอเนี่ย แม่ง โกงเลยวะ สองสี่ห้าห้องยังวะ โย่ โอ้โหแม่งคนรอดมีเท่านี้ด้วยนี่ What She's dead เธอตายแล้ว It is Cassie มันบ้ามากเลยพวกเรา ต้องกลับไปล็อบบี้เพื่อโทรความความช่วยเหลือ อันนี้คือสิ่งที่ค่อยแปลได้เลยแปลบ่ถูกก็ขออภัยนำ มันแปลตามที่ค่อยเข้าใจอ่ะ เราต้องออกไปจากที่นี่ เอาอีหยังวะ กลับมาลิฟต์อีกรอบหนึ่ง What If look we like we a mode เมื่อกี้อ่านบ่ทันเลย ซันได R ว่ะ C L Hurry get the phone call to help รีบไปโทรหาผู้เข้าช่วยเหลือเดี๋ยวนี้ เสียงโทรแม่งอันนี้มันยุคนี่มันยุคใดวะเนี่ยแม่งยุค iPhone นี่มา Help is on the way กลับไปลิฟต์อีกละ คือเหลือแต่สามคนวะ นางนี่เล่นในโทรศัพท์ Hey what you doing อหย่างเนี่ยพวกเขาเกิดพวกเรา You room maybe นี่คือสั้นถึงสุดเลยมั้งเนี่ย อ้าว หุ่นยนต์หายเอา เอาอีกแล้ว โอ้ไม่อีกละไม่อีกรอบนะ ดูเหมือนว่าอ่าลิฟต์มันจะพัง แม่งอิหยังวะ ไม่หยัง If พวกเราต้องขึ้นไปบนจากบนลิฟต์ มีหยังวะ Obby เย็ดเก้ โอ้โอ้โหข้อยเห็นพื้นดำๆเลย มีเวลาจำกัดให้เฮ็ด จำกัดให้เฮ็ด อ่ะ มาฮอดนี่ละเฮ็ดจั่งใดล่ะเนี่ย Stairwell Where's robot? Where's Where's robot? Robot. No. No. ไม่ ไม่ Where's robot? The roof exit ทางออกมันได้ล็อก From to outside ข้างนอก The vent เขาต้องไปที่ช่องแอร์ ไปกัน เอาอีกแล้วเนี่ย มันมีอย่างอีกแล้วบัดนี้ อีกแล้วฮะ อ้าว อยู่ๆก็มาถึกสิ I don't know. The floor is lava เดี๋ยวนี้เพลงมันบิวแต่ว่า อืม มันจะมีอย่างอีกอยู่วะเนี่ย We made to the roof yeah เรามาอยู่บนดาดฟ้าแล้ว เย้อ้าวเฮียอีกแล้ววะเนี่ย โอ้ไม่อยู่ไสล่ะ โอ้ไม่ของเจ้าอยู่ไส Where โอ้เฮียอย่างวะเนี่ย อิหยังวะ กินปาก โอ้โห เดี๋ยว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 แปลงแผ่นของเมาส์ก่อน อ๋อ กินปาก อืม มันเล็งแต่นางกันวะ ระเบิด โอ้ยแม่งตายโคตรเคลียเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย คิดไปแล้วแต่วิ่งเสียงมันคือซูเปอร์ไซย่าแต่ว่าโอ้ โอ้ถือแล้วว่าดามี โอ้โอ มันมีหยังวะ แล้วให้เฮ็ดหยังล่ะเนี่ย เอาสัตว์เมาส์ หยุดหยุดหยุดเมาส์หลุดเซ โอเคต่อเมาส์ใหม่ อืม คือเริ่มไวขึ้นแล้ววะ โอ้ระเบิดพลัง มีทีโพสแล้วก็หมุนสามร้อยเลยเนี่ย We can do long this go here คือมีลิฟต์มาให้ให้กูเข้าห้องวะหรือว่าให้เอาลงไป ลงไปก็ดีกว่า Hurry up they said to get get the lobby back to your room บอกว่ากูลงกูขึ้นกูลงไปแล้วอะ มันสิเกิดหยังขึ้นวะเนี่ยถ้ากูลงถ้าลงไปหมดเนี่ย โอ้ตำรวจ ไม่ต้องห่วง นายอยู่ที่นี่มันปลอดภัยแล้วตอนเนี้ย อืม อ่าเหรียญตามาเสีย ของ British Sheeper ขอบคุณสำหรับช่วยเรานะ มีอย่างอีกละบัดนี้ ไม่ต้องห่วงพวกเรา ทำทุกอย่างเพื่อปลอดภัยในนี่อย่างคือแปลว่าอย่างว่าเนี่ย บิซ่าบิซาลีดในนาวเนี่ย ฉันจะโชว์ Sunrise and we had to camping together อ่าจบแล้ววะเนี่ย โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ